มื้อนี้ก็มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ทักทายพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สาวน้อยพามาเอาฟืนค่ะ พอดีช่วงเกี่ยวข้าวสาวน้อยเห็นไม้ค่ะ สงสัยสิเป็นกิ่งไม้เพิ่นตกหล่นลงมาเนาะพี่น้องค่ะ นี่ต้นไม้ใหญ่ๆ อยู่ในฮิมนาเฮาค่ะ เบิ่งนาไฮ่นี้ค่ะ บ่ได้ข้าวเลย ก็เพราะว่ามีต้นไม้ล้อมรอบหลาย ให้เบิ่งต้นไม้เนี่ยลูก ต้นไม้ใหญ่ บ่าวงมซาวเพิ่นมักต้นไม้ค่ะ เพิ่นมักฮ่มค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ตัดจักต้นเลยค่ะ ตอนนี้เบิ่งแน่ นาไฮ่นี้บ่ได้เกี่ยวเลยเด้อค่ะ บ่มีข้าวให้เกี่ยวเลยจ้า เพราะว่าเพิ่นอยู่ในฮ่มโพดเนาะ อยู่ในฮ่มหลายค่ะ ก็เลยบ่มีฮวงเลยค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยมาเอาฟืนค่ะ นี่
ไหน
อยู่นั่นแหละลูก อยู่รอแม่อยู่นั่นแหละ นี่
โอ้
เห็นตั้งแต่ตอนเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ ว่าสิแบกเมืออยู่ แต่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วมื้อใดก็เมื่อยค่ะ เลยบ่ได้แบกเอา นี่ มื้อนี้มีโอกาสค่ะ ก็เลยมาหามเอาค่ะนี่ มาแบกเอา
พอดี ใหญ่มาก
มานำ เอา เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นไปเลื่อยค่ะ สาวน้อยสิไปเลื่อยตัดเอาอยู่เทิงเถียงเนาะ ยังอีกนี่ค่ะ มีแต่ลำใหญ่ๆ วิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาค่ะ ที่จังสาวน้อยนี่แหละ เพราะว่าสาวน้อยใช้ฟืนดังไฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้อยเห็นฟืนเห็นไม้ก็ออนซอนค่ะ ก็สิแบกขึ้นเมือเด้ มีอยู่นี่นำ อันเล็กอันน้อยค่ะ แบกไป มาหาฟืนนะคะมื้อนี้
เยอะจัง
อันนี้ต้นเตย มึงต้นเตยมีหนามนะคะ <laughs> ป่าเตย ช่วงหน้าอันช่วงเก็บเห็ด เอามาม่นเก็บเห็ดเนาะค่ะ ใบเตยบาด อู้ย เจ็บแสบค่ะพี่น้องค่ะ เออ นี่มาได้แล้วมา โอเค เดี๋ยวสาวน้อยสิขนฟืนขึ้นไปไว้เลื่อยอยู่เทิงเถียงค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิแบกขึ้นไปเนาะพี่น้องจ๋า อู้ แบกไหวบ่นี่ สิบ่ได้ให้อีหล่าน้อยแบกซ่อยบ่ <laughs> อีหล่าน้อยต้นหอมเพิ่นมานำ มา โอเค เดี๋ยวสาวน้อยขอแบกฟืนขึ้นเถียงก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปทำการเลื่อยแล้วเอาใส่รถสามล้อเมือบ้านนะจ้า สำหรับคลิปนี้สาวน้อยก็จบไว้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอเค บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าค่ะ ไป แบกฟืน ขนฟืนขึ้นเถียง